เอาเนี่ยอันนี้นะกินเด้อเอาให้แม่เจ้าสู่แม่เจ้ากินเด้อเอา หมักสลีหมักสลีเพื่อนได้ไหนอยู่พี่ฮึ
สลีนะ
สลีกับปิ้งไก่
สลี
หมกไก่ สลี สลีบ้านเจ้าได้ซะ
สลีกับปิ้งไก่คือกัน
สาว เอาเลย อ่าดีแล้วซะเอาอันนี้ให้น้องเจ้า
ยังนี่
ที่นอนที่นอน
เฮ้ยเบิ่งกันเด้อ
เปิดบังดูเปิดบังดูอืม
คอยและสินอนเนี่ยอืม
อืม
บ่หยอกเด้อ
ที่นอนแต่ว่ามันอยากบางน้อยนึง
โอ้ยอยากเป็นเด็กน้อยเด้อยากนอนสบายสบาย
เออ เดี๋ยวได้เปิดจะผิดหรอ
เนี่ยบ่
อืม
อยากเป็นเด็กน้อยนอนสบาย
อยากเป็นเด็กน้อย
<laughs> โอ้ยปวดนี่เลยเนาะ
โอเค อืมอืมอืมเอาน้องมานอนมึงดูเอาน้องลงมานอนมึงดูฮะ
นี่แบบนี้
เออ เออเอาลงมานอนเบิ่งเอาลงมานอนมึงดู เออหมอนข้างสองอันเนาะ
โอ้ย
เออ
<laughs>
โอเคโอเค
เลย
ลงมานอนเบิ่งลงมานอนที่นอนใหม่มึงดู
ดีใจแล้วพี่นะ
เออ
เอ้ยงามเลย
เออ
มันข้างเนี้ย
หมอนก็มี อ่า
สีชมพูเลย
แกเบิ่งแกเบิ่งแกเบิ่ง
โอ้ยเคยอยากอยากเป็นเด้อยากได้ชุดกันหนาวเด้
เออ อยากเป็นเด็กน้อย อืม
อยากเป็นเด็กน้อยเด้ บริสิซื้อให้
อืม มันก็บ่ใหญ่เทื่อแล้วอะ
งานเด้
อืม
ข่อยก็อยากได้คือกันชุดนี่ข่อยเอาเลยเด้ออืม
อืม ก็ซื้อเอาแหละเงินน่ะบ่าวก็ให้อยู่บ่ไปซื้อเอา
นี่ข่อยซื้อแล้วนี่ <laughs> อันนี้ข่อยสิเว้าเด้อ
อืม ไป อ่าๆๆว่าบุญก็ว่า
บ่าวบ่าวหยังก็บ่าวบุญบ่ บ่าวบุญว่า
มีคือกัน
ไป มีคือกันไปกินหมูกระทะ
หา หา
บาลีก็คือกันตอนเขาซื้อแล้วอยากซื้อ
เออ เออ
ตอนเขายังไม่ได้ซื้ออ่ะ
เอา <laughs> เฮ็ดได้ไดซะเฮ็ดได้ไดซะ เพิ่นฝากเงินมาพร้อมกันได้เฮ็ดได้ไดซะลูก
บ่ได้ได้ได้
เออ
ซื้อเสื้อให้ค่อยแหละ
อยากได้เสื้อบ่
โดย
ได้ได้เอาจักโตจักโต
ให้ใครไปเลือกเองได้บ่
ไปเลือกเอง
โอเค
เออหมูกระทะพอแล้ว
พอแล้วเอาบ่
เออเอาเจ้าก็สิกินอิ่มเทื่อเดียวหั่นบ่ ถามแม่เจ้าดูแม่เจ้าได้กินนำบ่มื้อนี้
อี กิน
เออถามแม่เจ้าดูว่าเราจะกินอีกอยู่บ่ล่ะ
กินอีกไหม
เออมื้อหน้า
มื้อหน้าอีก
เออ อ้าวพี่น้องกลับสบายดีเนาะกลับทักทายพี่น้องทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะยามบรรยากาศตอนอ่าเที่ยงกำลังสิบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดสุคู่สุคนอ่าบอลี่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเฮือนน้องไซเพิ่นเนาะเป็นอีกมื้อหนึ่งอีกวันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นเห็นอ่าทางพ่อลุงเพิ่นอยู่ทางอ่าต่างประเทศเพิ่นเห็นว่าน้องไซอันน่ะเปิดมาคลิปใดก็อยากกินหมูกระทะว่าซั่นอยากกินแต่หมูกระทะเนาะเพิ่นก็เลยอันน่ะฝากเงินมาให้บอลี่พี่น้องเอ้ยหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะอ่าเพื่อมาซื้อหมูกระทะมากินหรือว่าพาน้องเพิ่นไปกินอยู่ห้านบ่นั่นก็แล้วแต่ว่าซั่นเนาะอ่าแต่ว่าบอลี่ <coughs> บอลี่ทักถามทีมงานแบบว่าลุงเฮิมก็ซื้อมาเลี้ยงแล้วทางบ่าวบุญก็มีทางบ่าวบุญก็มีเงินซื้ออันหมูกระทะสู่น้องกินหั้นนะ <laughs> บอลี่ก็เลยชะลอชะลอไว้ก่อนเนาะเอ่อว่าสิอันนั้นก็อาจเป็นมื้อใหม่กันแล้วกันสิซื้อมาสู่น้องเพิ่นกินบ่หรือว่าแนวใดก็จั่งว่ากันเดี๋ยวขึ้นไปหาน้องเพิ่นก่อนเพราะว่าถ้าสิซื้อมามื้อนี้ก็มันคือสิเอ่ออิ่มแล้วน้องเพิ่นก็ได้ <laughs> ก็เลยเอาเป็นมื้อใหม่กันแล้วกันเนาะบอลี่ก็เลยแบ่งเอาเงินส่วนนั้นมาซื้ออ่าที่นอนกับชุดมาให้อันลูกเอ่อน้องดาวเพิ่นแม่ของน้องไซเฮานี่แหละเนาะซื้อที่นอนมาให้เพิ่นเพิ่นเห็นว่าเพิ่นบ่มีที่อยู่ที่นอนว่าซั่นที่นอนมันก็อยู่ตลาดมันมีแต่อันบางๆเด้พี่น้องอันหนาก็บ่มีเข้าไปถามอยู่รีมาร์ทก็บ่มีก็บ่ดีก็เลยซื้อมาอันเดียวตอนแรกว่าสิเอามาสองอันก็เลยโอ้บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เราลองนอนก่อนอันหนาๆนี่มันอย่างดีนะมันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะเออไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันอยู่อยู่บ่น้องไซกันหรือว่าแนวใดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออชื่อสมอยสมีเจ้าว่าบ่อยู่ซำบ่จ๊ะหรือว่าทีมงานพาไปหาอยู่หากินอีกหรือบ่หรือว่าแนวใดไปไปเบิ่งนำกันก่อนพี่น้องบาลีเดินทางมาคนเดียวเนาะโดยๆไปไปเบิ่งนำกันเอ่ออยู่อยู่บ่เด้บาดทีนี้เนาะเอ่ออยู่สิเหรออืมอืมมาพี่น้องเอ้ยเอ้ยน้าบ่าวนึกว่าบ่อยู่เฮือนอยู่ชานสมอยสมีอยู่อ่าจ๊ะเอสบายดี
สวัสดี
เอ้ยดอยดอยพี่น้องเอ้ยเอ้ยมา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 ขึ้นเฮือนน้องเพิ่นก่อนนึกว่าบ่อยู่เฮือนซะดอกสมอยสมีอยู่อ้อฮึบฮึบ อืม มามาพี่น้องมา อ่า กินแล้วบ่ได้กินแล้วบ่หมูกระทะน่ะ
ยัง
ฮะ
ยัง
ตัวนะเอ้ย เออก็สิเฮียนตัวผู้ใหญ่บ่ เออโดยโดยป้า เต่าพวกใหญ่นึงอันนี้บ่
เนี่ยกินหมูกระทะอันนี้
อื
เราก็กิน
ม
<laughs> จนเรือกิน
โดยโดยโดยใช่เรือไว้เห็นบ่าวอยู่บ่
บ่
ตาย แล้วคักบาทนี่ อืม
เจ้ายังบ่ตื่นนอนบ่ได้เลยครับ
แล้วบ่าวตื่นสวย เฮ็ดได้ซะ
เคยเห็นนะบ่าวยังยังบ่ได้ตื่นนอน
อืม อ
เห็นเขาลักืถ่ายคลิปเจ้า
ม ไผ
เห็นเด้ พาเพิ่งวาลีนอนนี่ ปัก
เออเว้าไป เออเออเออไผซื้อมาให้กินลูก
ไป
ไผซื้อมาไผซื้อหมูกระทะมา
ลุงเพิ่ม
เออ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  กินแต่หึงแล้วบ่แต่เช้าพุ่นบ่
หากันเมื่อกี้นี่
อื
แต่เช้า
มอืมเอาเอาเอาอันนี้ไม่ก่อนลูก
เลย
โอเค อืม
จืดไปไปใส่มาใหม่ก็ฮอนค่ะ
ฮะ บ่ได้ฮ้อนแล้วมันหักออกมาแต่เบ้า เดี๋ยวเอาเอาในอันนี้นะกินเด้อ เอาให้แม่เจ้าสู่แม่เจ้ากินเด้อเอาเอา หมักสลีหมักสลีเพิ่นเรียกได้ไดอยู่พี่ฮึ
สลีเนี่ย
สลีกับปิ้งไก่
สลี
หมกไก่ สลี
สลีคือกัน
สลี
สลีกับปิ้งไก่คือกัน
บ้านเจ้าเด้จ้ะ สาว เอาเลย อ่าดีแล้วจ้ะเอาอันนี้ให้น้องเจ้า
ยังนี่
ที่นอนที่นอน
เฮ้ยเบิ่งก่อนเด้อ
เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูอืม
คอยแล้วสินอนเนี่ยอืม
อืม
บ่หยอกเด้อ
ที่นอนแต่ว่ามันอยากบางหน่อยนึง
โอ้ยอยากเป็นเด็กน้อยเด้อยากนอนสบายสบาย
เออ เดี๋ยวได้เปิดจะผิดหรอก
เนี่ยบ่
อืม
อยากเป็นเด็กน้อยนอนสบาย
อยากเป็นเด็กน้อย
<laughs> โอ้ยปวดนี่เลยเนาะ
เอาแกะละมันเป็น
มันแชร์เว้ย
เป็นไปซะเป็นถิ่มอยู่ด้วย มันบางพี่น้องตะกี้ว่าสิซื้อมาสองอันแบบ
แบบได้ก่อน
อยากบางหน่อยนึง
โอ้ยงามนะเฮ้ยหมอนเอง
อื
หมอนมันเออสบายมันจะ
ม อืมอืมอืมเอาน้องมานอนมึงดูเอาน้องลงมานอนมึงดูฮะ
นี่
เออ
แบบนี้
เออเอาลงมานอนเบิ่งเอาน้องมานอนมึงดู เออหมอนข้างสองอันเนาะ
โอ้ย
เออ โอเคโอเค เออเออเออ
เด้สงัดงัดไหนเว้ย
ใช่ไง
อืม
หนาวหนาวค่อยๆได้ลูกให้แม่ให้แม่จะอุ้มก็ได้ไป
สงัดบ่เลย โดย
ยันอุ้มอุ้มบ่เป็นฮะ เออจ้ะ
เอ้ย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 ได้ที่นอนใหม่แล้วอีนางเอ้ย
อืมอ่าเพิ่นนอนบ่
โดย
ลงมานอนเบิ่งลงมานอนที่นอนใหม่เบิ่งดู
ดีใจแล้วพี่นาง
เออ
เอ้ยงามเลย
เออ
มันข้างเนี้ย
หมอนก็มี อ่า
สีชมพูเลย
อืม
นอน
รอลิ้นขาดลาดบาดนี้ พี่น้องเนาะ อ่าเฮ้ย เออ
เอ้ยได้บ่ม่วนได้ที่นั่นไหม ม่วนบ่
เออ
ม่วนบ่ ม่วนบ่นั่ง
อืมปากล่างแล้วบ่หอมน้องฮะ
ล้างแล้ว
เออ
ล้างหน้าแล้วกิน
ล้างหน้าแล้ว
โดย
อ่าตัวนี้น่ะคือที่นอนเก่าพี่น้อง เอาโฟมเนาะเก็บเอาโฟมมานอนว่าซั่นบัดนี้เห็นก็โอ้โพดโพ เออ ซึ่ง เอ่อรับต่อ เอ่อ เรียบร้อย
รับต่อมันว่าไม่แค่โอ้ย
เออ เออเออเออยังมีอยู่ได้หันนะเบิ่งดูฮะ
เป็นยังอีกนี่
เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด ชุดกันหนาว
ว้ายงามจ้ะ
อืมเออแกะเบิ่งแกะเบิ่งแกะเบิ่ง
เฮ้ยข่อยอยากอยากเป็นเด้อยากได้ชุดกันหนาวเด้
เออ อยากเป็นเด็กน้อย อืม
อยากเป็นเด็กน้อยเด้
ข่าวใครแน่
บริสิซื้อให้
อืม มันก็บ่ใหญ่เทื่อแล้วอะ
งานเด้
อืม
ข่อยก็อยากได้คือกันชุดนี่ข่อยเอาเลยเด้ออืม
อืม ก็ซื้อเอาแหละเงินน่ะบ่าวก็ให้อยู่บ่ไปซื้อเอา
นี่ข่อยซื้อแล้วนี่
อืม
<laughs> งามนะ
มันมีหยังแน่ฮะ
มีโซกแน่
ชุดกันหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะงามนะพี่น้องสีชมพูเอาคือมีสองโต
ก็มีโซกเอ้ยหมวกก็งามเนาะ
เออมีหมวก
งาม
มีอันน่ะ
ใส่เลยจ้ะ
อัน
โซก
ส่งสองโตบ่
โดยสองพื้น
เออตัวนี้น่ะเป็นเป็นส่งแบบ
กันหนาว
มีชบตีนนำเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
ตัวนี้น่ะเป็นส่งแบบ
โอ้ยนุ่มเนาะ
ใส่ธรรมดา
แต่ว่าอายุ บ่ได้ไปเซโปนเขาไปเซโปนเขาอยากซื้ออยู่นี่
เอ อ ซื้อหยังซื้อเสื้อนี้
อืม
<laughs> เออไปรอตลาดบ่ เอ้ยเออ พี่น้องเอ้ย
งามบ่ทุกคน
งาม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  งามแล้วงามแล้วเป็นสีชมพู พี่น้องเนาะเออ
นี่อีนางเอา
จะบ่ได้มีเสื้อกันหนาวบ่ซั่นล่ะ
ใส่เลย บ่มี
อืมโอ้ยถึกหน้าน้องนะฮะบ่แล้วจังใส่บ่แล้วจัง
นี่แบบนี้ ใส่หมวก
ให้น้องนอนก่อน <laughs> มีหมวกมีอันอันนั้นอืม
<laughs> อันเขาเขากินข้าวนี่ใส่แบบนี้
เออกินข้าวกันน้ำลาย
อ่ะเขากินข้าวก็ใส่
น้ำลายไหล อืม
น้ำลายไหลย้อย ยายกินน้ำ
เออ
ยาย
เพิ่นซื้อหยังแหน่มาสู่กินน่ะหมูกระทะน่ะมีกุ้งบ่กุ้งก็มีบ่
บ่มี บ่มี
เออคือบ่มีกุ้งเนาะ
จักแล้ว
อืม
เขาลืมใส่บ่จัก
เขาลืมใส่บ่ <laughs> เออ กระทะอันกระทะหยังอันกระทะมาแต่ไสนี่ล่ะคือเก่าแท้
กระทะเฮา
จะมีกระทะอยู่
หม้อมันแม่นกระทะ
ลุงลุงซื้อมาแต่เตาบ่
<laughs> ซื้อกระทะแน่
แต่กระทะมันคือเก่าแท้ซะ
บ่แม่นกระทะนี่กระทะอยู่
เออเอาลงลงพู้นแหละอืมๆๆๆ
ไปแช่แล้ว
อืมๆ
เออเออเออ
โอเคเอาไว้ให้น้องเจ้าอืม
ไปตอนแรงเด้ออยากเบิ่งพอคอยเด้อ
พอจะมาบ่มื้อแลงนี่
จักแล้วทำแม่เอานั่น
ฮะ บ่
มาก็ค่ำพุ่น
มาตอนค่ำพุ อื
มาแล้วก็ตอนเช้าพุ่นไปอีก
ม
มายามซื่อๆ
มายามลูกยามเมียซื่อๆอยู่ไสเพิ่นไปเฮ็ดอีหลีนี่
เด้อ เทศกล
บ้านใด
อยู่ปากเซเขาก็บ่ฮู้ชื่อบ้าน
นอนอยู่ป่าเลยติ
แม่น
อยู่ริมเซเลย เออ ก็เห็นอยู่พี่น้องตามจุดตามจุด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 เพิ่นไปตามริมทางอะ แล้วก็ไปกางเต็นท์นอนอยู่ในหั้นเลย
โดย
เออหนาวบ่โทษแล้ว เออ เออ พอแล้วบ่หมูกระทะกินอีกบ่
พอแล้ว
พอแล้ว แน่
อยากกินองุ่นอีก
พอไวแท้ อยากกินหยังบัดนี้
องุ่น
บักองุ่น <laughs>
ข้อยอยากกินเสื้อข้อยอยากได้เสื้อ
อยากได้เสื้อเสื้อกันหนาว โอ้ย เออ พี่น้องเอ้ยพี่มานั่งพี่ดูมานั่งพี่ดูมันคือสะท้อนแสง
โดย
เปิดนี่มันภาพมันบ่แจ้งปานใดเออนั่งใกล้ๆแม่เจ้านี่เออๆๆนั่งนี่ก็ได้นี่
เออพี่ใจไฟเลย
อืมๆๆๆๆเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต้มน้ำหยังซะตอนนั้นหั้น
น้ำอาบ
น้ำอาบให้ลูก
อืมอืม ต้องต้มน้ำโอ๊ยมันก็ขี้ฝุ่นเข้าเบิดแหล้ว
ไปตามอันละอันเอา
<laughs> บ่ผ้าบ่ผ้าปิดแน่
อุ๊ย
เออ พี่น้องเอ้ย พอแล้วบ่มื้อนี้ หมูกระทะพอแล้ว มื้อใหม่มื้ออื่นเด้
บอย
อย่าแล้วกินเทื่อเดียวพอจบเลย ตาย พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีทางบ่ลีก็มีอันทางพ่อลุงเพิ่นฝากเงินมาอยู่ ว่าให้ซื้อหมูกระทะมาเลี้ยง เอ่อนางไซแหน่เอ้ยน้องไซน้องไซน้องไซ
มีใครสิว่าเด้อ
อาๆๆ
บ่าวบ่าวหยังก็บ่าวบุญบ่
บ่าวบุญก็ว่า
บ่าวบุญมา
มีคือกัน
ไป มีคือกันไปกินหมูกระทะ
ฮ่า ฮ่า
บาลีก็คือกันตอนเขาซื้อแล้วอยากซื้อ
เออ เออ
ตอนเขายังไม่ได้ซื้อก็
เอา <laughs> เฮ็ดได้ไดซะเฮ็ดได้ไดซะ เพิ่นฝากเงินมาพร้อมกันได้เฮ็ดได้ไดซะลูก
บ่ได้ได้ได้
เออ
ซื้อเสื้อให้ข้อยแหละ
อยากได้เสื้อบ่
โดย
ได้ได้เอาจักโตจักโต
ให้ใครไปเลือกเองได้บ่
ไปเลือกเอง
โอเค
เออหมูกระทะพอแล้ว
พอแล้ว
อืมเนาะ อ่าพี่น้องเดี๋ยวเราเอาถามหมู่ก่อนเด้อเดี๋ยวเราหมู่มาหาเจ้าคันว่าเพิ่นบ่มาแล้วสิพาไปซื้อได้อยู่ดอก
หมดแล้วเขามาหมดแล้ว
ไปซื้อเสื้อนะ
เขามาหมดแล้ว
เออ ไปเลือกเองว่าซั่น
บ่เสียงก็มาหมดแล้ว
มาเบิดทุกคนแล้วบ่
โดย
อืม
เหลือแต่บอลลี่นี่แหละยังบ่มาหาก็มานี่แหละ
อืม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 
<laughs> ตื่นสายกว่าหมู่
ตื่นสวย ตื่นเที่ยงนะว่าตื่นนะ
ตื่นเที่ยงบ่
เออ
นี่ยังบ่ได้เที่ยงเลย
เว้าว่าสิซื้อมาสู่กินอยู่เพิ่นว่าพอล่ะพี่น้องเนาะเอ่อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นว่านางเอ่อน้องไชเอ่อยามใดก็จ่มจ่มอยากกินหมูกระทะว่าซั่นเนาะ เอ่อเพิ่นเลยฝากเงินมาทางบ่าวบุญก็บ่มี เอ่อทางบ่าวลีก็มี
ไผก็มีหมดนะ
บัดทางนี้บัดพอละหยุดแล้วบัดนี้
ข้อยกินแล้วเสือเขาเอาเอาเอาให้
อ่า
ข้อยยังบ่ได้กินเสือเขาบ่
อ่าอ้าวเจ้าก็สิกินอิ่มเทื่อเดียวหั่นบ่ถามแม่เจ้าดูแม่เจ้าได้กินนำบ่มื้อนี้
อี กิน
เออถามแม่เจ้าดูว่าเราจะกินอีกอยู่บ่ล่ะ
กินอีกไหม
มื้อหน้ามาเลย
เออมื้อหน้า
มื้อหน้าอีก
เออ ก็ถามแม่ตู้ถามแม่แหละตัวเองบ่กินบ่สิ เอ่ออย่าโลด
มื้อหน้าอีกกิน
อืม
บ่แม่นกินมื้อนี้อิ่มแล้ว
มื้อนี้อิ่มแล้วมื้อนี้เหลือเหลืออีกบ่
เหลืออีก
เออ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไดมอนด์ข้างนี่งาม
เออ
อ้าย
เออ
โอ้ย
หมอนข้างเพิ่นมีสองอันเนาะ
น้อยเนาะ
ก็น้อยแหละของเด็กน้อย
<laughs>
ยอดยอดมากเลย
อืม
เอาไปเด้อ งามเลย
ปะไว้ปะไว้ปะไว้
นะบ้าเราบอกเลย
บ้า
อันนั้นเจาะแล้วบ่ข้าวตัวเราซื้อมา ยังอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่อื
ตัวเก่ายังบ่หมด
ม ยังยังตัวเก่าอยู่เนาะ อยากรู้ว่ามัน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 ได้บ่มันถูกกันบ่หั้นน่ะ
บ่แม่นเจาะกิน
ฮะ
บ่แม่นเจาะกิน
เจาะมากินอืม
บ่แม่นเจาะเจาะแล้วเจาะซื่อ
ถ้าไปซื้อไปซื้ออยู่ไสล่ะ อยู่เซโปนหรือ บ้านหรือบ้านดง
บ้านดงบ่มีเซโปนมี
อยู่เซโปนมี
อืม
อืมอืมอืม ไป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 บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้เออ ลมปิดประตูบ่มันลมถูกเพิ่นแท้
บ่เป็นหยัง
ยันมืด
อย่ามันมืดอีกติ เออ
เปิดเปิดไฟ
เออๆๆใช้ไฟบ่เห็นมีฮอดไฟเจ้า
ขั้น
เออพี่น้องจนจนดำหมดเลยเนาะนำเรือนเพิ่นนี่ก็ได้ อืม เอาเอาเอาไมค์ให้แม่เจ้าดูล่ะเอาไมค์ให้แม่เจ้าหน่อยหนึ่งเนาะพอดีเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้
โดย
เอ่อซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงนางเอ่อน้องไซนี่แหละบ่าวลีก็เลยแบ่งเอาไปไปซื้อที่นอน ที่นอนกับกับเสื้อมาให้น้องเพิ่นอีหล่าชุดหนึ่งกับแนวกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่ออยากให้เจ้านบมือและขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อสาวเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงดอกเด้อ
โดย
เออเอ้าเว้าโลดเพิ่นเบิ่งอยู่
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่มาช่วยเหลือลูกสาวข้อย
โดย
<coughs> ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
โดย
<coughs> ให้อายุมั่นยืน
โดย
สาธุ
อ่าสาธุพี่น้องเอ้ยนะเออสาธุแล้วแม่ลูกเออเออเออ
ข้อยยังสิเว้าอยู่ก็ให้ข้อยสาธุ
เออจะจะจะว่าเอาเอาให้เพิ่นเว้าเอาให้เพิ่นเว้าเอา
แล้วแล้วบ่เป็นหยัง
บ่เว้าแหละ
เลย
เออ เพิ่นฝากเงินมาซื้อหมูกระทะให้เจ้า แต่ว่าเจ้าอยากได้เสื้อก็เดี๋ยวนะว่าสิพาไปซื้อก็ได้เด้อ
เลย ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่ฝากมันยังที่ฝากเงินมาให้หลาน
เอา โดย
ที่ฝากอีต้นอีต้นล้านที่ซื้อหมูกระทะอยากซื้อหมูกระทะให้แต่หลานกินแล้วอิ่มแล้วบ่เป็นหยังซื้อเสื้อก็ได้เด้อขอบใจหลายๆขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้อายุมันยืนสิฮอดปีใหม่แล้วปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
เออโดยโอเค
ไวได้เบาได้
เออพี่น้องเอ้ยซื้อเสื้อจะได้จักโตก็เสื้อน่ะ
ใครได้ เสื้อกันกันกันหนาวนี่ สองโต
บ้านเอ็นน้องเด้
สองโต
สองโต
เสื้อเฮาอยู่เฮือนนี่
และเจ้าอยากได้สองชุดบ่
โดยข้อยอยากได้เป็นชุด
เออสองชุด
โดย
อืมๆชุดเท่าใดฮะจักอยู่บ่
บ่ฮู้แหล้ว
อื
เสื้อกันหนาวแบบหมู่ข้อยหั้นข้อยอยากได้เสื้ออุด
ม มันนานๆนะบ่เป็นนวมน่ะบ่
โดย
เออน้องชายจะมีแล้ว
ยัง
อื
ซื้อให้น้องสาวน้องชายให้พื้นหนึ่งข้อยพื้นหนึ่ง
มๆ อืมๆๆๆๆๆๆ
คนละพื้น เป็นชุด
อืม เดี๋ยวคันได้ไปก็จั่งซื้อมาให้เพิ่นชุดหนึ่ง เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาบัดอันนี้แหละอีหล่านี่ก็อัน ก็บ่บ่มีหยังติแนวที่เจ้าอยากได้ตอนนี้ก็ได้เนาะยัง
โดย
คือสิคือสิโอเคเบิดแล้วติพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันอันนี้เราก็มีเบิดแล้วข้าวเมื่อวานนี้บ่าวลีก็ซื้อมาให้แล้ว อ่าครีมอาบน้ำอาบหยังเด้ซะเจ้าเอา
เขาซื้อให้แล้ว
ไผไผซื้อมาให้
บ่าว
บ่ตูน
บ่มัน
บ่แม่นบ่มัน
อ๋อโอ้บ่มันอืม
มัน
บ่มันผู้มาวานนี้ เจ้าก็จักอยู่แล้วว่าตัวใดครีมอาบน้ำตัวใดอันนั้น ครีมทาผิวครีมทา
ตัวนี้
เออ
มันยังแป้งมันยังเขาซื้อมา
เออๆๆๆๆ แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ครีมอาบน้ำตัวนั้น
แม่น
ว้ายยังเป็นฟองอยู่
งามและอาบน้ำสบาย
ยัง
อ้ายมันก็เปื้อนเลยเฮ้ย
แป้งมันจะอยู่ใส่ละแป้ง
ไปคั่นมาเฮ็ดหยังน่ะ อืมๆ
ฮะ
แป้ง
จักแล้ว
บ่เห็นละแป้ง
เจ้าจักอยู่บ่จักอยู่บ่ตัวใดอาบตัวใดอันนี้นี่
อันนี้อาบ
อัน
อาบ
นี้อาบ
อีน้องชายอ่านเป็นบ่
ทาผิว อันนี้อันนี้ล้างขวดนม อันนี้ซักผ้า
เบิ่งหาเบิ่งตัวนั้นดู
นี่ นี่บอก
เออ มันแม่นอยู่บ่
แต่เราเยอะเศร้า แกทำกันไอ้ตยาแต่ไหน
แชมพู
ตลาดเต ใน
แชมพูสบู่ แชมพูสบู่เหลว มันแม่นทั้งสองติอันนี้
แม่นมั้ย
เออๆแชมพูเด็ก แชมพูคำว่าแชมพูนี่มันยาสระผมนะ เออเออยาสระผมอันนี้เนี่ย มีเส้นผมเออยาสระผมแต่ตัวนี้แหละ
น้ำ
เออ แชมพูสบู่ได้ได้ทั้งสระ อาบก็ได้สระก็ได้สระผมก็ได้อาบน้ำก็ได้นะนี่นะ
อันนี้อันนี้มีแต่สระเนาะ
ได้นำกันเลย อ่านี่นี่สิสระอย่างเดียวตามเบิ่งตามเขาเจ้าว่ามีแต่มันมีแต่แชมพู
นี่น้ำยาเขาซักผ้า
แม่นบ่
เขาซักผ้าเด็กน้อย
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กอ่าแม่นแม่นตัวนี้แม่น
ล้างขวดนม
อืม
ล้างขวดนม
ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมโอเคเออเจ้าคือจักเจ้าอ่านเป็นแล้วเหรอวะ
เป็น
เอ้ยแม่นบ่ อ่า
<laughs>
อ่า โคโดโมะแป้งเด็ก แป้งอันนี้แป้ง
บ่แม่นแป้งแป้งแบบน้ำแป้งแบบข้าวทานโลชั่น
แป้ง เด็กเนื้อ แป้งเด็กเนื้อโลชั่น อืมเป็นโลชั่นเป็นครีม โอเคใครจะดอกจากอยู่ยันว่าใช่บ่ถือใช่บ่เป็นดอก
ไปสิบ่เป็นเนาะ
อ่า อืมดีแล้วใช่เป็นก็ได้ เออ เป็นหน่อย
มีหนังสืออยู่อ่านเป็นอยู่หรอก
อืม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 อ่านให้ฟังหน่อยกว่าซั่นน่ะ
บ่อ่านบู
เอ อ <laughs> เออ
น้ำยาล้างขวดนมนี่คือขนมมะลิ
เออมันหอมบ่
คือขนมเลยโดย
เฮ็ดลิ้นได้มันอันนั้นได้
โอ้ยอยากกินเด้หืม
เออ เออ
หอมได้
จะเปิด
นี่น้ำยาซักผ้าแล้ว
มันหมิ่นได้ลูกมันหมิ่นเดี๋ยวมันสิเหี่ยไปตัวทีบแล้วเก็บไว้ไปให้แม่จะเก็บไว้ไป
โอเค
เออ
อันนี้ไว้
นี่โลชั่นแม่ท่าเลยโลชั่นมันนี่แม่
อืม
เฮ้ย บุงมือมัน
เป็นตีงแหละเฮ้ยนิ้ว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 แหละพี่น้องเนาะ อ่าฟู อ่า สิคือพ่อแต่ว่าถ้าใหญ่มาก็สิสิเกลี้ยงกว่านี้ก็จั่งจั่งสิเปลี่ยนเนาะอ่าถ้าคือแม่เลานี่สีขาวอืมพ่อเพิ่นพ่อเจ้าเป็นคนผิวดำบ่ดำจักหน่อยเนาะ
ใช่เลยไหมไหม บ่เคยเห็นบอกพ่อใคร
แม่น
ก็บ่ค่อยเห็นก็ยังอ้ายบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตอนแรกไปหาเขาเด้อ
อืม
ตอนแรกประมาณหกโมงแหละ
เพิ่นมาติ
หกโมงเจ็ดโมงนี่
อืมๆ
หกโมง
อือๆๆๆ
ห้าโมงนี่แหละ ออกห้องน้ำก่อน
คือพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าก็ก็เดี๋ยวก็เกลี้ยงดอกอืม
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเด้เนาะ
แม่นผู้หญิง
เว้า บ่อยากจื่อได้เลยพี่น้องผู้หญิงคือพ่อนี่ก็ โอเคดีว่าซั่นเนาะเพิ่นเว้าคือกันบ่ทางบ้านเจ้า
บ่
ผู้หญิงคือพ่อ
เขาบ่ได้เห็น มีแต่อ้ายเห็น
บ่อั่นเพิ่นเว้าลูกลูกผู้หญิงคือพ่อ แล้วดีเพิ่นเว้าซี้นะเว้าคือกันบ่ทางบ้าน
ข้อยก็บ่รู้คือกัน
อืมย้านย้านย้านเพิ่นบ่ได้ว่าซั้นเนาะ
แม่น
เออถ้าลูกผู้ชายคือแม่นี่ดี ถ้าลูกผู้หญิงคือแม่น่ะบ่ดีว่าซั้นนะ ตามความเชื่อเพิ่นดอกเออ แต่ก็บ่น่าสิเกี่ยวกันดอกพี่น้องเอ้ย
ข้อยได้ยินคนแถวนี้เว้า
แม่นบ่
คันคือพ่อพอพออยู่พอกิน
เออๆๆๆๆๆ
แบบนี้คนแถวนี้เว้าแต่แถวบ้านข้อยข้อยบ่ได้ยิน
เออ <laughs> บ่คือกันเนาะ
โดย
เออถ้าพูด
เออๆ
อ่าเบะแล้วลูก อืมบ่แม่นถ่ายบ่หรือว่าจั่งใด ว้ายเออๆๆแต่ว่าถ่ายบ่จักเบิ่งดูหั้น ส่วนหลายอยากถ่ายนะแบบ อืมอยู่อันนั้นก็อยากกินนมเอานมให้กิน เออ
มันเจ็บท้อง
เจ็บท้องบ่
แม่น ได้สามสี่มื้อแล้ว
เออ เจ็บท้องนี่มันต้องมีแนวบ่ถูกบ่จักดอก เจ็บเจ็บคากินข้าวนี่บ่หรือว่าเจ็บก่อน
มันเจ็บก่อน
อืมย้านว่ามันผิดข้าวอะเนาะเด็กน้อยก็ก็เป็นไปได้ เออ เออๆบ่บางทีย้านบ่ถูกหั้นนะแม่ตู้ บางคนบ่ถูกเดะ เออลูกเรากินตอนหนึ่งนั่นเป็นผื่นขึ้นเลยเต็มหมดโตนี่
อืม
ก็เลยอย่าให้กิน เจ็บท้องท้องเสียติ
นอนกลางคืนท้องมันร้องบุกๆๆ
เออ เออ ว่าสิเอาหยังให้กินบัดเอาหยังให้กินก็ยากเด้พี่น้องเด็กน้อยเนาะ เอ้ย <coughs> ไปโอเคฉันจันว่าเจ้าจะเอาลูกกิน หนอกกินนมเนาะเดี๋ยวนะบ่าวทักหาทีมงานก่อนเด้อ
โดย
ว่าสิมีไผมาหาเจ้าบ่ คันมีคันบ่มีก็นะบ่าวสิพาไปซื้อเจ้าว่าเจ้าอยากได้ อ่าไปซื้อเอา โอเคเอาสบายดีเด้อสาวเด้อเอาลูกกินนมซะ
สบายดีเด้อ
เนี่ยมันอยากกินนมเนาะ โอเค มามา
เห็นละไหมหาทางข่อยไปบ่มีหาทางแม่นี่แหละ
เออบ่เห็นบ่ อืมโอเค ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อถ้าเดกล้องไปทางนั้นก็เห็นภูเขาได้ ลูกบักใหญ่หนึงนะบ้านน้องไซก็ได้ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฟิบอืมขอซูมเบิ่งก่อนเซิบอืม ภูเขาลูกเบ้อเร่อเบ้อเท่อแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆตรงข้ามภูเขาลูกใหญ่ว่าซั่นบ้านน้องไซเฮาก็ได้เนาะอ่ามีแต่บ่ลี่เองก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่ฝากเงินมาสดมาซอย ให้น้องไซให้เพิ่นได้สมใจอยากว่าซั่นเพิ่นอยากกินหมูกระทะแต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจบุญหลายท่านเพิ่นฝากเงินมาพร้อมกันเนาะบ่ว่าสิเป็นทาง เอ่อบ่าวบุญบ้านป่าก็มีลุงเฮิมเพิ่นก็ซื้อมาสู่กินแล้วว่าซั่นเนาะแล้วก็ทางบ่าวลีก็มีก็เลย เอ่อพร้อมกันนะก็ดีแล้วพี่น้องก็สิได้แยกย่อยไปซื้อเสื้อซื้อผ้าแต่ว่าก็น่าสิเหลืออยู่ดอกเบิ่งก่อนเนาะถ้ามันเหลือก็มื้อหน้ามื้อในบ่าวลีก็สิซื้อมาสู่น้องเพิ่นกินคือเก่าว่าซั่นเอาอยู่ดีมีแฮงโชคมาร่ำรวยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่เพิ่นเมตตาน้องไซเฮาให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆปังๆอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะเป็นฮ่มเป็นเงาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปเด้อสาธุเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นบ่ให้ออกสื่อออกเสียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายเจอกันยาม เอ่อบ๊ายบายมื้อนี้เนาะครึ้มๆอากาศอ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่เห็นฮอดตะเวนเนาะอากาศหนาวพี่น้องเย็นแม้แต่กลางเว้นก็ยังเย็นในทางนี้ก็ได้บ๊ายบายพี่น้องเจอกันเนาะ